ไอ้ที่พูดว่าทุกข์ทุกข์อยู่เนี่ยยังไม่ถึงทุกข์ที่มันสุดจริงๆที่เราว่าทุกข์ทุกข์อยู่มันยังไม่ทุกข์จริงๆเพราะไอ้ตัวที่ทุกข์จริงๆนั้นไม่มีภาษาที่จะพูดเลย นะเหนือคำที่จะอธิบายเลยว่าทุกข์มันเป็นยังไง นะ การเรียนรู้ในการออกจากทุกข์มันจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์เดินทางของชีวิตของพวกเรา นะ ไม่ว่าจะผ่านกาลเวลามาในสมัยพุทธกาล ก็เป็นเรื่องเดิม นะเรื่องความทุกข์ที่บีบคั้นอยู่ นะสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมบังคับบัญชาการได้ ความพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก นะ ความทุกข์ นะความผิดหวังความปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังใจ นะมันจะค่อยๆขยับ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 ทุกข์นั่นนะจากภายนอกจะค่อยๆขยับ การเปลี่ยนแปลงขยับขยับเข้ามาจนมาประจักษ์ขึ้นอยู่ภายในใจตัวเอง นะ สติสมาธิปัญญานะจะเป็นเหมือนเชือกสามเกลียว ที่จะเกื้อกูลต่อการศึกษาของเรา นะ เหมือนเราฟังธรรม นะอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งค้านวางใจไว้กลางๆในการศึกษา อะไรที่เราพอเรียนรู้ได้มันจะเกิดความกระจ่างแจ้งขึ้น มันจะมีความฉลาดในการเรียนรู้ในตัวของมันเอง ใจนะ มันจะฉลาดในการเรียนรู้ด้วยตัวของมันเอง แต่ถ้าคนไม่มีนิสัยวาสนาเลยก็สุดวิสัยจริงๆนะผู้ที่ไม่มีนิสัยวาสนาก็คือมันสุดวิสัย